ฮะไถนะ ไถนาก็ได้ปูไปกินพร้อมทานเอาบุญเลย ค่ะว่า นี่หูหนึ่งนั่น เรียบร้อย นี่หูหนึ่ง โอ้หูหลายอยู่ตัว เอา เขี่ย
โอ้สาวเลย เกิดไป
สองหูคู่กัน หูปู
<laughs> สับอีกแล้ว
มามานี่สองหูคู่กัน
ใจบ่ยืนน้ำมันสั่น
<laughs> นั่นหูหนึ่ง คุดคุดคุด ว่าคือสาย ผู้ไทยกับไทย
ไม่เลี้ยง
ผู้คุดกับคุด นี่นี่นี่ นี่แม่สองหูคู่กันเลยเอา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  เอาคุดซอยกันเออ
ตัวเนี่ยมันไปหมดเจาะถึงจ้าได้
นั่น สับมือกันซะล่ะ
หมุนเอาเลย
นั่น
ยังไปว่าเราบ่ดีเลย ว่าเป็นสิ่งงามคน
นั่น
อืม
อาหารหาง่าย ถิ่มลงปวดวาดลง <laughs> วาด วานลงวานลง
ว่าว่ายางน้ำตรงหญ้าไว้เส้นเดียวของว่า
หาง่ายขึ้นยังคน นั่น มาเฮาเบิ่งปูถ่า รอรถไถเวียนมาทางนี้
ป่าสิมาอัดเสียง
รอรอ ชมปูรอ อีปู อีปูบ้านเราห่วยแมงวันก็มาให้ อีกระปูอีกระปู
เออ
รอรถ ได้อีกหนึ่งตัว
เย้มันคือทางเสีย มันยอมเสียอย่างนี้ตัวนี้
ผู้เบาไทยบ้านเสียแดงลังหาปูแล้วค่ะบัดนี้โจกปู ผู้สาวมีน้ำเขา โจกปูอย่างเดียวนี่บ่ต้องขุดยาก <laughs> มานี้ จึ๊บ ไม่ต้องขุดยากเลย
พอละพร
ผู้ทางโบกเลยเวียงหลายครับ
นี่พอหูหนึ่ง
ที่ไหนได้ผมช่วย
ได้ไปหูนี่
อันพออันพอหูหนึ่ง
ได้แล้วนั่น นั่นเด้หันตัวปู
คือเจี๊ยบเจี๊ยบนี่เลย หลายหู หลายอ่ะ นี่แหละที่นี่แหละมันหลายนี่
ปานเอาบุญ
เดี๋ยวผมไปไปเลยแบบ
เอาเดี๋ยวมาเบิ่งทางนี้มาเบิ่งทางนี้ข้าวเดียวเลยนะ ข้าวเดียวข้าวเดียว แต่ว่าผู้ขุดเศร้าเงียบๆแล้วพี่น้อง รุ่นรุ่นหูจอดกันอยู่ ไปท้ายไก่บ่ได้จะดับเสียวสิเคาะหัว เรียบร้อย รูปูมีสามรูหนึ่งรู สองรู สามรูใกล้ๆกัน นี่ นี่นี่เห็นโตมันอยู่นั่นเห็นบ่น่ะเห็นคือผู้ขาเห็นมัน โอ้ยมันบ่สับ เบิ่งตัวนี้ก็เดียวกัน
ถ้าแม่นยางน้ำก้นได้เบิดได้ท่านเบิดน่ะมันได้หลายเนาะนี่เนาะได้หลายคัก แล้วมันนี่ก็ได้ปาน
นี่ก็ได้ ได้อยู่ว่ะ
จับตัว นั่นทาง
มึงนี่มาขวดหดปูดิมึงอ่ะบัดนี้
อ่ะข้าวเดียวก็ได้บักหลาย เครื่องถังสีเดียวแล้วเครื่องถังสีเดียว ปูครับปู